สวัสดีจ้า สวัสดีพบช่องยีวงสีวงสีวงสีฮะประเทศไอร์แลนด์นะคะ ขอสนับสนุนเลยก่อนสิแจกเด็กหานะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ของทิพาแบรนด์นะคะ รักษาฝ้ากระจุดด่างดำแก้ฝ้านะคะริ้วรอย คนมีอายุ เหี่ยวแห้งนะคะ ครบเซตใช้ครบเซตเห็นผลแน่นอนฝ้ากระหลุดแน่นอน รับประกันการันตีนะคะ เพราะเป็นคนที่มีฝ้าเหี่ยวเยียวยาหน้าแห้งนะคะแตกคือนะคะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของทิพาแบรนด์สุดยอดของทิพาแบรนด์ ต้องเป็น ครีมน้ำแตกหน้าเด้งนะคะกันแดด วันนี้เราก็จะมาชิแตกแดกหาแบบผู้ดีนะคะกินบนโต๊ะนะคะ ใช้ส้อมและก็มีดโอ๊ยไม่ใช่ส้อมส่วนตัวนะคะ มันนี่สิมี อ่ามักกินเด้จังสีห่อผักพันผักน้ำจิ้มรสเด็ด เออน้ำจิ้มค่ะรสเด็ดน้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดๆจังสี โคตรโหคน แซลมอนมีเส้นนะคะ กิน หิว ไม่ต้องพูดมาก เบื่อ พูดทั้งวันนะเนี่ย อ่ากินค่ะใส่ผักหอมลงไปก็จะมีผักหอมบัวนะคะ ปลูกหลังบ้านผักหอมมาแต่หลังบ้านนะคะ มีขิงค่ะขิงแน่ อันนี้ยังเขาเอิ้นนะมะละ มะละก็ใส่เข้าไปนะคะมันได้ขี่ดีๆนะพี่น้อง ใส่เส้นได้หลาย กินพวกนี้ไม่มีอ้วนนะคะกินทุกวันไม่เบื่อ ยั่วกันยั่ว กินพวกนี้ไม่มีเบื่อนะคะน้ำจิ้มรสเด็ด จะเป็นประมาณนี้สวกมันแล้วเข้าไปคำเยอะๆอือหือ มากเลย อืม เป็นยังไงก็เบื่อเบื่อกินสิ ไม่เคยเบื่อ ดีกว่ากินสเต็ก กินแล้วก็ขี่มาอื่น อื้อหือ แซ่บพี่น้องโอ้ย แซลมอน ใส่ลงไปใส่เส้นลงไป เส้นมีนะคะ น้ำจิ้มราดลงไปนะคะ น้ำจิ้มเผ็ดๆรสเด็ดๆ อืมอยู่ๆอ่าฮะ น้ำลายแตกเป็นบ่น้ำลายแตก อ้ำคำใหญ่ๆจักบาทดู อื้อหือ ขิง กระเทียม ไม่ละ อือหือแบบ สลัด สลัดบ้านเฮาจังให้แซ่บ ปลูกเอง ก็น่าสิแซ่บ เอาผักม่วนเข้าไป ผักหอมเลย ผักหอม ผักซี่ม่วนเข้าไป คำใหญ่แล้วไม่กินบ่ได้ เส้นยัดเข้าไป ยั่วๆ อืมตำใส่บักทั่วดินเด้อน้ำจิ้มนี่ ยั่ว โอ้ยน้ำลายแตกมันบ่น้ำลายแตก เผ็ดหูดับตับใหม่ แบบนี้เลยจ้ะ อืม อืมให้มันหลมปากก่อน กัดคำครึ่งเด้อ บ่หลมปากแค่คำใหญ่ อืมแบบ ขิง มันหิว ฝนตกอยู่เบิดมื้อ อืม แซ่บ ผักหอมใส่ เข้าไปม้วนใส่ อืมขิงเข้าไป มาละ กินมันกี่แตกกินหน่อยเดียวก็ขี้แตกไฟมาละ สะเดา ขี้ดีดีกินแล้วก็ขี้ ตัว เนี่ยของลดน้ำหนักมันไม่ต้องไปพึ่งยา ของน้ำลดน้ำหนักมีเยอะแยะไผมักกินขมอ่ะจังใดก็บ่อ้วน คนบ่มักกินขมเฮ็ดจังใดก็อ้วน ดมมาซื้อก็อ้วน น่ากินตาสด แซ่บเลย กินห่อข้างต้องกินแบบนี้จัดใจ มีผักอะไร ร้านไหนบ่มีผักข้อยสิบ่เข้าเป็นเด็ดขาด ข้อยมักกินผัก กระเทียมปลา อืมทั้งเผ็ดกระเทียมทั้งเผ็ด เอาลงไป ทั้งเผ็ดขิง อ่ะใส่หน่อยเดียวพอคำหน่อย โอ้ยน้ำจิ้มไหมมาแซ่บครับ โอ้ย ยั่วๆแซ่บน้ำจิ้มแซ่บดัก อือหือ รส ดูเมืองนอกก็ไม่น่ากินกินซ้ำไม่หรอก กินเพราะอย่างไรหรอก ปลาเผาก็บ่ไม่ ได้เข้าไปในเมือง ข้างเขามันใหญ่มันหลายพวก ไกลพวก คนหลาย ย่านโควิด อืมเผ็ดพี่น้องโอ้ยแซ่บแห้ง น้ำจิ้มแซ่บแห้งข่อยไม่อยากเว้า สูตรข่อยนี่สุดยอดเลย โอ้ยน้ำจิ้มโคตรสุดยอดเลย ทั้งเผ็ดขิงกับทั้งนั้น พันใส่เด้อ แซลมอนเด้อนี่ แซลมอนเข้าไป เส้นมันลงเข้าไป ยั่วมันบ่หืม ขอโทษขออภัย อือหือ อืมสิบนาทีอ่ะ ไปก่อนเด้อ เอาพ่อ สิบสิบห้านาทีแค่นั้น ไปเบิ่งตัว ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ subscribe นะคะตะไคร้ใส่ใบมะกรูดนะคะ พัน YouTube เนาะ มันเป็นเพจอะเพจวงศรีพามวล มีนะคะให้ติดตามมีเรื่องทั้งหาทั้งกินทั้งที่แตกทั้งข้าวมีชุดแนวกับเขาอีสานคนต่างแดนมาอยู่ไอร์แลนด์นะคะ หากิน มันก็บ่ได้ยากกับบ่ได้ง่ายว่าแต่มีเงินซื้อนะคะขอบคุณหลายๆนะคะ มาพอกันใหม่ข่อยที่ไปสเต็กต่อเอาสั้นๆพอเง่าคนกะสิเบื่อนะคะ กะสิปิดนี้ข่อยอุ้ยอีห่าเอ้ยแดกอีกแล้วเดี๋ยวไหนคุณน้ำลายแตกก่อน ไปก่อนจ้ะ